พุ่งทะยานเฉียดฟ้า ดิ่งพสุธา 25,000 ฟุต โดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันใดๆ เพราะเขาคือ ลุคไอคิน ชายใจกล้าผู้ดิ่งพสุธาท้าทายมัจจุราช เมื่อปี 2016 ไอคินตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน เขากระโดดลงจากเครื่องบินที่ความสูง 25,000 ฟุต โดยไม่มีร่มชูชีพ ฟังดูบ้าระห่ำใช่ไหมล่ะ แต่ไอคินไม่ได้บ้า เขาเตรียมตัวมาเป็นเวลานานกว่า 2 ปี และฝึกฝนร่างกายและจิตใจอย่างหนักรวมถึงศึกษาหลักอากาศพลศาสตร์อย่างละเอียด เขาใช้ตะข่ายขนาดยักษ์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับรองรับแรงกระแทกก่อนตกถึงพื้น เมื่อถึงวันแห่งภารกิจ ไอคินขึ้นเครื่องบินขนาดเล็กมุ่งหน้าสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ใจของเขาเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและกังวล เมื่อเครื่องบินถึงระดับความสูง 25,000 ฟุต เขาก็ตัดสินใจกระโดดลงไป และพุ่งด้วยความเร็วสูงถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาหมุนคว้างไปมาในอากาศและไร้ซึ่งสิ่งยึดเหนี่ยวใดๆ ในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ ไอคินได้พุ่งชนตะข่ายขนาดยักษ์อย่างแม่นยำและลงสู่พื้นโลกอย่างปลอดภัย จนกลายเป็นมนุษย์คนแรกในประวัติศาสตร์ที่กระโดดลงจากเครื่องบินที่ความสูง 25,000 ฟุต โดยไม่มีร่มชูชีพ หลายคนยกย่องเขาในฐานะฮีโร่ผู้กล้าหาญที่ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์